ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก่อนออกเราก็ ไปใส่ มุ้งกุ้งเราก็จะมาเสนอการผสมเหยื่อก่อนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับเป็น หัวอาหารปลาดุกนะครับ เม็ดเล็กนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ย ครับเม็ดเล็กนะครับไม่ใช่เม็ดใหญ่นะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เราก็จะนำ หัวอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนี่ครับ คือเราใส่แค่หกหลังนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ นี่ผมก็ซื้อมา หนึ่งกิโลกิโลหนึ่งก็สามสิบบาท นะครับ ก็เทไปแล้วใส่ไปแล้วประมาณสองครั้งนะครับเนี่ย ยังได้ใส่ประมาณสี่ถึงห้าครั้งนะครับ เนี่ย ทีนี้เราก็จะมา ทำการผสม ในรอบ แรกๆก่อนนะครับ คือการแช่ น้ำ ก่อนนะครับ ครับใส่แค่นี้เองครับ นี่ครับ เล็กน้อยครับเนี่ยไม่เยอะนะครับเนี่ยยังจะเหลือใส่อีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สามถึงสี่ครั้งครับ ยังเหลือใส่อีกนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณแค่นี้แหละครับต่อหนึ่งครั้งนะครับอาหารปลาดุกเล็กนะครับ แล้วก็ สิ่งต่อมานะครับ ในการ ผสมเหยื่อนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับเติมน้ำเข้าไปนะครับ พอให้น้ำท่วมนะครับนี่ครับ พอให้น้ำท่วมกับเม็ดอาหารนะครับ ไม่ท่วมมากครับพอ เม็ดอาหารลอยหมดทุกเม็ดนี่แหละก็พอนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับ ไม่ท่วมนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน โอ้ยสายชาร์จอย่าบังสิสายชาร์จ ไม่ต้องเข้ากล้องโอ้ อยากดังซะเหลือเกินแค่สายชาร์จ <laughs> อะนะครับ แน่แน่อันแน่อันแน่อันแน่ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ เอาจริงครับ อ่าซึ่งครั้งที่แล้ว ผมใช้ส่วนผสมคือ กะปินะครับที่นำไปเผาห่อใบตองแล้วเผานะครับเป็นกะปิ อ่ากะปิชนิดไหนก็ได้นะครับ ที่เรานำไป หมัก ไป ผสม และแล้วไป หมกก่อนนะครับถึงเอามาใส่ละลายใส่ในนี้นะครับแต่งวดนี้ สิ่งที่ผมใช้สี่ห้าครั้งที่แล้วมา คือหากะปิไม่ได้ ก็เลยหันมาใช้สูตรโบราณ สูตรโบราณคืออะไรครับ ไม่มีกะปิครับสูตรโบราณ ใช้น้ำปลาร้าครับ ครับ หนึ่ง สอง สามนะครับใส่แค่นี้ครับไม่ได้ใส่เยอะแยะมากมายครับ กับการทำเหยื่อนะครับ นี่คือขั้นแรกนะครับ ทีนี้หลังจากนี้เราก็จะแช่ ให้ อ่า อืดขึ้นอืดนะครับ ให้ขึ้นอืดนะครับ <coughs> กับการผสมนะครับให้ขึ้นอืดนะครับ แล้วค่อยมาผสมลำแล้วเราตอนดูรอดูตอนผสมลำอีกทีนะครับ นี่คือ ขั้นเริ่มต้นนะครับของการผสมเหยื่อนะครับ ใส่ให้มันอืดมันดูด น้ำปลาร้าดูดอะไรเข้าไปหมดนะครับแต่กลิ่นนี่แรงนะครับหอมหอมนะครับกลิ่นปลาร้าถ้าใส่ส้มตำนี่สุดยอดอร่อยอร่อยแซ่บๆเอ๊ะกล้องนี่ทำไมชอบแต่ลีลามืดๆเนาะ ทำไมเนี่ยถ่ายที่บ้านที่ไรมืดทุกที <laughs> ไม่อยากจะโชว์ที่บ้านหรือไงเนี่ย <laughs> หวานไปครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนอ่า ผสมลำนะครับตอนนี้ก็รอให้อ่าหัวหัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับ ขึ้นอืดนะครับนี่คือดูดน้ำลงไปแล้วมันจะอืดเต็มครับค่อยมาผสมลำอีกทีนะครับไปครับ รอรอสักครู่ นะครับอ่าครบเวลา เราก็จะทำการผสมนะครับ นี่ครับ ถังเก่าที่ใช้ ใส่อาหารของเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ก็จะ การเทลงไปครับ โอ้โหกลิ่นสุดยอดหอม หอมปลาร้านะครับ <laughs> หอมปลาร้าอันนี้ลำวันนี้ไปขอแบ่งเข้ามานะครับขอแบ่งซื้อเข้ามา ไม่ได้ไม่ได้เป็นอ่าปีละยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับเขามีน้อยนะครับ มีลำน้อยนะครับ เราจะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้ากรัมใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ คลุกคลุกคลุกครับผสมกันนะครับ ซึ่งแต่ละสูตรแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับในการใส่นะครับ คือ เหยื่อใครเหยื่อมันก็ว่าไปนะครับ แต่อันนี้เป็นสูตรสองที่ผมทำนะครับสูตรแรกคือกะปินะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆได้หรืออยากดูใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาครับ จะทำให้ดูนะครับ จะพยายามไปหาซื้อกะปิมาให้ใส่ให้ดูนะครับ <laughs> แต่อันนี้มันหาง่ายที่สุดแล้วครับ ลำ หัวหารปลาดุกนะครับ ก็มาคนคนกันหน่อยนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ เอาพอให้ปั้นได้ก็โอเคแล้วครับ ปั้นเป็นก้อนนะครับ แต่ไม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 ่ได้ใส่เยอะนะครับ เพียงแค่ปั้นเป็นก้อนแล้วก็พอโยนลงน้ำไปก็อาจจะมีการกระจายมั่งก็ดีครับพอเป็นถือเป็นส่วนดีเลยครับพอเวลาเราโยนลงน้ำเราแต่กระจายเป็นฝุ่นละอองออกไปนะครับ พอเขาได้กลิ่นเขาก็จะเข้ามานะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละครับ การใส่ตุ้งกุ้งของผมนะครับ การผสมเหยื่อนะครับ แต่จะใส่ถูกที่ได้มากได้น้อย ก็ว่าไปครับ อ่า ก็เวลาใส่ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบห่อครับ นี่ครับ พอ ผสมเสร็จนะครับมันจะปั้นได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นะครับปั้นกับประมาณนี้นะครับแค่นี้ครับ ไม่ให้แน่นมากนะครับ พอใส่ลงน้ำก็จะแตกกระจายปุ้งออกไปเลยนะครับ จะประมาณนี้ครับ ปั้นหนึ่งนะครับ อ่า อ่าเวลาไปใส่ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ในการทำนะครับ โอ้ยคุณสายชาร์จเอ้ยอยากโชว์เหลือเกิน นะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับแบบอีกแบบหนึ่งก็คือปั้นแล้วก็ห่อมัด แล้วก็แขวนไว้นะครับ กับ แบบนี้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่อครับโยนลงไปในมุ้ง แล้วก็เอาลงน้ำเลยนะครับ มีสองแบบแบบนี้นะครับ วิธีการใส่ของผมนะครับ ซึ่งการห่อก็อย่าอย่าอย่าทิ้ง ของผม ผมไม่ไม่ใส่แบบทิ้งลงไปเพราะว่า มันจะกลิ้งไปกลิ้งมาหรือไม่ไม่งั้นก็ลอยนะครับแต่ใส่แบบนี้จะไม่ลอยนะครับจะกระจาย แตกไปแล้วตัวจมก็จมลงไปนะครับถ้าทิ้งเป็นก้อนปั้นเอาไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นั่นคือรูปแบบของเหยื่อของแต่ละคน นะครับว่าจะ แบบไหนนะครับชอบแบบไหนทำแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็คงจะมีประมาณแค่นี้นะครับการผสมของผมหมดแล้วครับ มีปลาร้ามีลำมีหัวอาหารแค่สามอย่าง นะครับ นี่ครับ ส่วนผสม มีประมาณนี้ครับ ปลาร้าน้ำ หัวอาหารปลาดุกเล็ก นะครับ ลำแค่นี้เองครับ ผมนะครับ มีแค่นี้ ไปครับไปดู การใส่กันครับว่าจะ เป็นยังไง ตอนเดี๋ยวตอนประมาณเย็นๆจะใส่ให้ดูนะครับ นี้ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ไปครับ <coughs> ก็มาดูวิธีการใส่นะครับ ตอนนี้ ใส่เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งวิธีการของผมก็ ไม่ใช่เรื่องยากครับ อ้าวทำไมปิดดีจังล่ะ <laughs> สวยแล้วสิเรา โอ้โห ปิดยังไงเนี่ย เลยคงได้ ใช้อาวุธ นี่ครับ วิธีการใส่ ซึ่งของผมจะเป็นแบบ กระจายให้ เลยนะครับ จะไม่ ใส่ถุงจะไม่เป็นมัดครับ นี่ครับ โอ้ย มืดบังจังเลยขยับมาหน่อยอีกนิดนะครับ ครับ เป็นการใส่ของผมนะครับ เราก็จะปั้นเหยื่อ แบบนี้นะครับ ซึ่ง เหยื่อก็ดูกันแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับนี่อย่างนี้ครับ เดินเข้ายากครับต้องหุบก่อน เราก็โยนลงไปเลยครับ โยนที่เรา นี่เลยครับ ใส่ประมาณนี้นะครับไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ได้น้อยได้น้อยได้มากแล้วแต่ ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับวิธีการใส่ของเรา ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คงจะทำให้ดู ได้แค่หลังเดียวนะครับเพราะว่า ใกล้จะค่ำแล้ว <laughs> นะครับไปครับ ไปดูตอน อ่าเก็บพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ ไปครับ สวัสดีครับมา สวัสดีเช้าๆอีกวันครับ <coughs> วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ อากาศหนาวเย็นและลมแรงนะครับ สุดยอดเลยครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ หาอยู่หากินของเราธรรมดาต่อไปครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินดูทางลงครับ สุดยอดเลยครับ เราจะลงบนแบบ ถลายลื่นลงไปเลยดีไหมเนี่ย น่าจะเป็นแบบนั้นครับ เพราะลงยากหน่อยครับ หวานไปครับ ขึ้นก็ยากลงก็ยากนะครับอ๋อ ของเคี่ยใหม่โอ้ยนอ <laughs> ดูครับ เออ นี่นะครับวิธีการหาอยู่หากินของเราครับ หา ตามห้วยตามหนองก็จะรกหน่อยนะครับนะครับดูหลังแรกกันเลยครับ เราจะหมานกันไหมนะครับ เออ เออ โคลนก็เต็มนะครับ เราจะพอมีความหมานกันไหมนะครับ หนาวเย็นครับหนาวเย็นหนาวเย็น ไม่อยากโดนน้ำมากครับ เพราะความเย็น แล้วก็ ความหนาวนะครับ ต้องดัดกันหน่อย มีกุ้งไหมเนี่ย อ่าอันนี้ไม่หมานนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หลังแรกของเรานะครับ ก็ ไม่หมานซะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆ เรา ชอบแบบรวมๆกันแล้วค่อยว่ากันนะครับ หลังแรกไม่หมานก็ว่ากันไปนะครับ เออ เย็นเฉียบเลยครับพี่น้อง นะครับ อุ๊ย หนาม ทั้งหนามทั้งอะไรเยอะแยะนะครับ ผ่านไปครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปกันครับ ครับ ดูหลังที่สองกันครับว่า จะมาไหมนะครับ อุ้ยทำไมรัดแน่นจังเลย มัดเอง โทษตัวเองครับ เย็นนะครับ อ้าว เรา หลังแรกไม่หมานครับแต่หลังสองครับดูครับ โอ้โห บูบูครับบูบู ได้บูบูแล้วครับหลังที่สองนะครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ปลาบูครับปลาบู สุดยอดหมานเลยครับวันนี้ พอได้ต้มพอได้ป่นแล้วครับเนี่ย บูใหญ่นะครับตัวที่สองนะครับ นี่ครับ โอ้ยพอหมานอย่างแบบนี้ก็โชว์บ่อยๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูตอนสรุปกันนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ได้บูบูแล้วครับวันนี้ได้บูบูแล้ว บูใหญ่ด้วยไม่ใช่บูเล็กนะครับ <laughs> พอต้มพอแกงแล้วครับพี่น้อง นี่พอมีความหมานก็เสียงดังชัดแจ๋วเลยนะ <laughs> บูนะครับ ไปครับ หลังต่อไปครับ อ่าสุดยอดเลยครับวันนี้ ครับ หลังต่อไปกัน เราจะได้อะไรมั่งนะครับ มีคุณหยิบอยู่เล็กน้อยครับมีคุณหยิบคุณหยิบ ครับ โอ้ยถ้าได้บูอีกตัวก็คงจะดีนะ <laughs> มีหยิบหยิบครับกุ้ง ครับ หวานไปครับ หลังหมานหลังไม่หมานเราก็หวานไปครับ <laughs> เราก็พอใจที่ได้บูแล้วล่ะครับวันนี้ ได้พอต้มพอแกงกันแล้วล่ะครับบูบูของเรานะครับ เอ้ย หวานไปครับ หลังได้หลังไม่ได้ก็หวานไปครับ การใส่เล็กน้อยๆของเรานะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า เราลงหมายได้ดีหรือไม่ดีครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปกันครับ ครับดูหลังต่อไปครับ ว่าเราจะหมานกันไหมนะครับ หมานเล็กหมานน้อยหมานอย่างไรนะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด วันนี้เราหมานบูครับ หลังนี้ได้ทั้งบูทั้งกุ้งเลย เฮ้ยสุดยอด ครับ ครับ การหาอยู่หากินน้ำห้วยตามห้วยตามหนอง ก็จะคนละอย่างครับนี่ครับบูอีกตัวครับ เอ้ยพอต้มแล้วครับพอแกงส้ม ต้มส้มแซ่บๆสดโจกโจก ครับพี่น้อง เราก็จะมีความหมานกัน เล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับ บูบูครับบูบูครับวันนี้ หมานครับหมาน บูสองตัวไปแล้วครับ ไปครับ ไปครับดูหลังต่อไปกันครับ นะครับ อุ้ยรกหน่อยนะครับเดินยากหน่อย ก็ต่อไปได้อุ๊ย หนามด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ กันไป อืม ไปครับ หลังนี้ไม่หมานครับหลังนี้ กุ้งก็ไม่ค่อยมีครับมีปลาซิวอยู่สองตัวเองครับ <laughs> ความหมานก็จะมี เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ดีใจแล้วครับได้บูสองตัวแล้ว บานไปครับ ได้มากได้น้อยเป็นเรื่องปกติของการหาอยู่หากินแบบวิถีชาวบ้านบ้านๆนะครับ เราไม่ได้ใส่เยอะแยะมากมายครับแค่หกหลังเองครับ ไม่ได้เดินทั้งวันนะครับไปครับดูหลังต่อไปครับครับดูหลังสุดท้ายครับ จะหมานกันไหมนะครับ โอ้โห ลงเพลงแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่ดิ้นเลยครับ ไม่มีกุ้งมีซิวแสดงว่าที่นี่มีปลาบูเยอะนะครับ นี่ครับ ได้บูบูตัวนึงครับ สงสัยเข้า นานแล้วไม่ดิ้นเลย <laughs> ว่าไปครับ เล็กๆน้อยๆครับ มีความหมานบูสามตัวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เรา ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินของเราครับ <laughs> สุดยอดเลยครับวันนี้มีความหมานเป็นปลาบูครับไปครับไปดูสรุปกันครับ ครับดูหลังสุดท้ายครับ จะหมานกันไหมนะครับ โอ้โห บอลเพ้งแล้วมั้งครับเนี่ย ไม่ดิ้นเลยครับ มันมีกุ้งมีซิวแสดงว่าที่นี่มีปลาบูเยอะนะครับ นี่ครับ ได้บูบูตัวนึงครับ สงสัยเข้า นานแล้วไม่ดิ้นเลย <laughs> หวาดไปครับ เล็กๆน้อยๆครับ มีความหมานบูสามตัวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เรา ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินของเราครับ <laughs> สุดยอดเลยครับวันนี้มีความหมานเป็นปลาบูครับไปครับไปดูสรุปกันครับ มาครับมาดูสรุปกันครับว่า เรามีความหมาน ได้กี่ตัวนะครับ อย่างน้อยๆที่ เห็นมาก็ปลาบูสามตัวนะครับ นี่ครับตัวแรก บูบูของเราครับตัวแรก เรายังไม่ตายนึกว่าตายแล้ว ผ่านไปครับ อากาศหนาวครับลมแรง กุ้งอาจจะยังไม่เข้าปลาซิวอาจจะไม่เข้ามากินครับแต่ไม่เข้า กับดักของเรานะครับ หวานไปครับ แล้วก็ นี่ครับหาอยู่หากินของเราไปเรื่อยครับ หมานมากหมานน้อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับกับการหาอยู่หากินนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันครับ ซีเรียสกับมันแล้วปวดหัวครับ <laughs> เราเพียงแค่คนหากินนะครับ ได้มากได้น้อยก็ว่าไปนะครับ ถ้ามัวแต่ซีเรียสอยู่ก็ ปวดหัวครับ มันจะหายากถึงการ หาทางออกเพื่อความสดชื่น เราจึงทำการหัวเราะตัวเองไปก่อนเรื่อยๆกับการหาอยู่หากินได้ก็ว่ากันไปครับไม่ได้ก็ ไม่ได้กินของป่าเราก็ไปหาของที่ตลาดกินประมาณนี้นะครับ อุ้ยแต่ได้บูสามตัวนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับ สุดยอดเลยครับ ได้แค่นี้เราก็ ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นแล้วครับ ต้มปลาบูนึ่งปลาบูสุดยอดนะครับ เนื้อนิ่ม กินอิ่ม <laughs> เนื้อนิ่มกินอิ่มสบายสบายนะครับ <laughs> หัวเราะเข้าไว้จะได้เกิดความสุขกับตัวเองนะครับ ถ้าคนเราไม่หัวเราะเลยมีแต่บูดแต่บึ้งก็ซีเรียสกันไปครับ เอ้ย พออยู่พอกินกันแล้วครับแค่นี้ ครับ เดี๋ยววันหลังก็จัดกันใหม่นะครับ จะมีบูเพิ่มไหมก็ค่อยว่ากันนะครับ <laughs> อ่า ครับมาดูสรุปนะครับ กุ้ง กุ้งไม่เยอะนะครับ กุ้ง ก็พอได้อยู่ได้กิน หยิบๆนะครับ กับแจ่วนะครับ อุ้ยขากล้องเสียบแรงไปหน่อย กล้องก็แบบบานๆนะครับ อ่ามาดูครับสรุปสวยงาม นี่ครับ ปลาบูครับปลาบูดูตัวนี้ครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับ ความสุดยอดกุ้งก็มีนิดหน่อยนะครับ มีไม่เยอะครับกุ้ง พอ อ่าจำแจวนะครับกุ้ง มีหยิบมือหนึ่งแต่บูของเรานี่ครับ สวยงามและสุดยอดมากเลยครับ ครับ โชว์แค่สองตัวก็คงจะพอ กับความหมานนะครับบู นะครับปลาบูครับปลาบู นิ่มๆนะครับพี่น้อง <laughs> เราได้อยู่ได้กินกันแล้วครับ นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้คอมทันคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับให้กำลังใจกันในการทำคลิปกันต่อไปครับ สวัสดีครับ สวยๆเลย ปูสวยๆงามๆกันเลยครับพี่น้อง <laughs>